สวัสดีครับผมนะครับอ้อภัทรพรนะครับเรามาดูกันในส่วนของคลิปนี้นะครับจะพาทุกๆท่านนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้รับในส่วนของ ไอ ดี แล้วก็ Password นะครับของ Opulence เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเข้าไปใช้นะครับหรือจะเข้าในเว็บไซต์ของเราได้ยังไงนะครับคลิปนี้อ้อจะนำเสนอในส่วนของสองช่องทางคือในแอปพลิเคชันแล้วก็ในส่วนของเว็บไซต์นะครับผมอันดับแรกกรณีที่เราจะเข้าเว็บไซต์ของเราเองนะครับให้เราเข้าไปที่ Google นะครับ Google นะครับถ้าเป็นในส่วนของโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Opulence นะครับ Opulence Global นะครับแล้วก็ search ขึ้นมานะครับจะเจอคำว่า Login นะครับผมเราสามารถกด Login ได้เลยนะครับ เมื่อหน้าจอเข้ามาที่ Login แล้วให้เราใส่นะครับ ไอ ดี แล้วก็ Password นะครับที่เราได้รับนะครับจากผู้แนะนำเรานะครับสามารถใส่ได้เลยนะครับยกตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวอ้อนี้อ้อ test นะครับผม เราสามารถที่จะใส่นะครับ ในส่วนของ username แล้วก็ ไอ ดี แล้วก็ password นะครับที่เราได้รับจากผู้แนะนำนะครับแล้วก็ล็อกอินได้เลยครับผม เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วจะเจอหน้าจอของบริษัท Opulence นะครับหน้าจอนี้ นะครับ โอเคนะครับ โอเคนิดนึงนะครับผม เราสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ โอเคนะครับ หน้าจอนี้ที่เราโชว์ขึ้นมาเดี๋ยวดูด้านบนก่อนนะครับผมด้านบน ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งนะครับเราเราสามารถเปลี่ยนหรือ เปลี่ยนได้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนอย่างของเราคือประเทศไทยก็คือประเทศไทยนะครับแต่ว่าเราอยู่ประเทศไหนเราสามารถเช็คได้นะครับกดเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับผม และถัดมาจะเป็นช่องเขาเรียกว่าแปลภาษานะครับตรงนี้นะครับเราสามารถกดแล้วก็เลือกภาษาได้นะครับ ได้เลยนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวกดให้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะ ให้หน้าเว็บไซต์เราเป็นภาษาอะไรนะครับผมแล้วก็สามารถคลิกได้เลยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวอ้อใช้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ข้างบนนะคะจะเป็น dashboard เป็น วี ไอ พี Shopper อันนี้ นะครับข้างบนนะครับส่วนถัดลงมาจะเป็นในส่วนของแฟชั่นนะครับคือเราสามารถกดเข้าไปดูสินค้าเขาจะแยกเป็นหมวดคือแฟชั่นนะครับ Personal Care แล้วก็ Health นะครับลองกดเข้าไปที่แฟชั่นดูนะครับ โอเคนะครับก็จะพามาหน้าจอนี้นะครับ โอเค มาแล้วนะครับผม นะครับนี่คือสินค้านะครับแฟชั่น ก็ตอนนี้น่าจะประมาณพันกว่ารายการได้นะครับลองเลื่อนดูนะครับก็ประมาณพัน หนึ่งรายการนะครับก็สามารถดูเลือกหน้าดูได้นะครับว่าหน้าไหนบ้างนะครับ ส่วนสำคัญนะครับสินค้าของบริษัท Opulence ถ้าเป็นกลุ่มแฟชั่นก็จะมีหลากหลายนะครับมีกระเป๋ามีรองเท้า มี jewerly ต่างๆ เครื่องเงินนะครับ เราสามารถมาซอสตรงนี้ได้นะครับ กดไปที่นี่นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่านะครับ เราจะเอาสินค้าอะไรนะครับ นี่ครับ jewerly นาฬิกา หรือจะเอากระเป๋านะครับ แล้วก็หนังนะครับเข็มขัดนะรองเท้า accessory นะครับ เราสามารถเลือกได้ แล้วเราก็สามารถเลือกราคาด้วยได้ครับว่าเราจะเอาตั้งแต่จากราคาต่ำไปถึงสูงนะครับได้เลยนะครับ เราสามารถเลือกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ เลือกราคาแบบนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้เราก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเรามากดเลือกตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับ นี่ในส่วนของแฟชั่น ซึ่งในส่วนของ personal care ก็เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถกดแล้วก็เลือกดูสินค้าได้เลยนะครับ ก็จะโชว์หน้าจอมาแบบนี้นะครับ ราคาอันนี้เป็นราคาของนะครับ วี ไอ พี Shopper นะครับ ที่อ้อเข้าหน้าจอมาเนี่ย จะเป็นราคาของในส่วนของลูกค้านะครับ ที่เป็น วี ไอ พี Shopper นะครับ โอเค อันนี้เป็น personal care นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ กดเข้าไปก็จะมีเป็นราคานะครับ ให้เรากดสั่งนะครับ โอเค อันนี้เป็นในส่วนของที่อ้อเข้ามา test ให้กับทุกท่านดูนะครับ เป็นในส่วนของเขาเรียกว่าการสมัครแบบ วี ไอ พี Shopper นะครับ ยังไม่มีส่วนลดนะครับ เป็นลูกค้านะครับ ก็สามารถได้รับเว็บไซต์เหมือนกันนะครับผม ยกเว้นในเรื่องของส่วนส่วนลดนะครับ แต่ในส่วนของ วี ไอ พี Shopper ถ้าเราซื้อต่อเนื่องนะครับ สาม เดือนติดต่อกันนะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ย เดือนที่ สี่ เราก็มีสิทธิ์ได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นราคาขายเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดสั่งได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวอ้อกลับมานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของอสินค้านะครับ เรากลับมาที่แดชบอร์ดนะครับ ดูอะไรได้อีกนะครับ ในในการที่เราเข้ามาดูเว็บไซต์ของเรานะครับ โอเคอ่ะโอเคนะครับ นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับวันที่เราสมัครนะครับ ถ้าใครที่ต้องการซื้อทุกเดือนนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ เอส ซี Day นะครับ เราสามารถที่จะซื้อก่อนวันที่ สิบเก้า ทุกเดือนทุกเดือนอย่าง วี พี Shopper เนี่ย เราก็ซื้อได้นะครับ ซื้อทุกเดือนทุกเดือน สองพัน กว่าบาทอย่างเงี้ย แล้วเดือนที่สี่เราก็ได้ส่วนลดนะครับ โอเคนะครับ นี่คือในคะแนนต่างๆนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ เราสามารถดูโปรไฟล์เราได้นะครับ แก้ไขในส่วน address เวลาเราจะสั่งซื้อของนะครับ เราสามารถที่จะแจ้งที่อยู่อันใหม่ได้นะครับ add เขาเรียกว่า add เพิ่มเข้าไปนะครับ ได้ด้วย ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของเวลาในส่วนของเรามีรายได้นะครับ บริษัทก็จะส่งเข้ามาไว้ที่นี่เป็น e-wallet ให้เรานะครับ อันนี้เป็นการซื้อสินค้าต่างๆ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ช้อปปิ้งนะครับ contact กับบริษัทนะครับ โอเคนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของข้อมูลของ วี พี Shopper นะครับ โอเคนะครับ นี่คือการเข้าหน้าจอเข้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าโชว์นะครับ มีอีบุ๊กด้วยนะครับ เราสามารถถ้าหน้าจออ่านิ่งนะครับ เราสามารถที่จะกดซ้ายหรือขวาอย่างเงี้ยครับไปได้ ซึ่งจะเกิดในส่วนของอีบุ๊กนะครับ ตรงนี้ Lookbook นะครับ เป็นแคตตาล็อกนะครับ ให้เราเราสามารถกดเข้าไปที่นี่ นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของข้อมูลสินค้าของบริษัท Opulence ขึ้นมา ตอนนี้เป็น Summer นะครับ ก็จะมีรูปสินค้าในนี้ให้เราดูด้วยนะครับ เราสามารถที่จะส่งแคตตาล็อกหรือ อีบุ๊กอันนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราหรือคนที่สนใจได้กดลิงก์ที่นี่นะครับ แชร์นะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็มี ห้าสิบเจ็ด หน้านะครับ ก็จะมีเป็นแต่ละสไตล์นะครับ อ่าโอเค อันนี้จะเป็นที่เน็ตอ้อนิดหนึ่งนะครับ เราสามารถส่งลิงก์ตรงนี้ครับอ่าไปแล้วนะครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ เราสามารถ Copy link ส่งไปวางที่ใน ไลน์ ในเพจ ใน Facebook นะครับ ให้เพื่อนเราได้ด้วยนะครับ ให้เขาเปิดดูสินค้า ของเว็บไซต์เราได้เลย ถ้าเป็น วี พี Shopper เราก็จะได้เขาเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช้อปปิ้ง เขาเรียกว่าได้ ได้เครดิตนะครับ ได้เครดิต สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดการสั่งซื้อของทุกคนที่สั่งซื้อในเว็บไซต์ของเรานะครับผม โอเคนะครับ ก็ Copy ได้เลยนะครับ โอเค นี่คือในส่วนของการเข้าเว็บไซต์นะครับ ดูข้อมูลนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ อีกช่องทางหนึ่งก็คือแอปพลิเคชันนะครับ ในการที่เราจะโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวอ้อจะพาทุกท่านเข้ามาดูว่าทำยังไงนะครับผม โอเคนะครับ สักครู่ครับผม สักครู่นะครับเดี๋ยวอ้อปิดตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค stop share ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวอ้อเข้าที่นี่นะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้ามาดูว่า อันนั้นคือในส่วนของเว็บไซต์นะครับ แต่เรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ในมือถือ นะครับ ว่าทำยังไงได้บ้างนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวอ้อจะแชร์ให้ทุกท่านดูนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ท่านสามารถที่จะโหลดแอปนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ Android ก็ Play Store ถ้าเป็นในส่วนของ iPhone นะครับ หรือ โอ เอส เนาะ โอ เอส ก็สามารถที่ App Store ได้เลยนะครับ ก็คือกดไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์คำว่า Opulence นะครับ อันนี้อ้อมีแล้วเนาะ กดอย่างนี้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ แบบนี้เป็นรูปสัญลักษณ์ของ Opulence ก็ โหลดได้เลยนะครับ อันนี้อ้อมีแล้วนะครับ อ้อก็จะเปิดนะครับ พอเปิดมาเสร็จปั๊บนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ อันนี้อ้อเข้าไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอ้ออาจจะ เดี๋ยวสมมติอ้อออกก่อนเนาะ สมมติ เดี๋ยวออกก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ สมมติว่าอ้อ sign in นะครับ ก็คือพอเข้าหน้าจอนี้เรา sign in นะครับ เราก็ sign in คือ ไอ ดี แล้วก็ password เรานั่นแหละครับ เราได้เลยนะครับ อย่างสมมติอันนี้อ้อเป็นอัตโนมัติไว้นะครับ สักครู่ครับผมนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเดี๋ยว อืม โอเคโอเคนะครับเดี๋ยวเอาเข้าก่อนนะครับผม อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตนะครับ อ่านี้โอเค นี่เป็นตัวอย่างนะครับ test ให้ดูนะครับ โอเคเมื่อเข้ามาแล้วนี่เป็นหน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ อ่าไม่ no นะครับ ก็จะเข้าหน้าจอนี้เหมือนกันนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันก็จะมีในส่วนของแฟชั่นนะครับ Personal Care Health Care ให้เราเหมือนกันนะครับในส่วนของแอปเรานะครับสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้ นะครับเหมือนกันนะครับ นิดนึงนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังหมุนนะครับว่าเขามีสินค้าอะไรบ้างนี่ครับเราก็สามารถที่จะ sort filter ได้เหมือนกันนะครับข้างบนจะเป็นว่าให้เราเลือกเป็น jewerly นะครับเป็นกระเป๋านะครับให้เราเลือกแต่ละแต่ละหัวข้อนะครับได้ด้วยด้วยเหมือนกัน นะครับโอเคนะครับนี่ส่วนของสินค้าต่างๆนะครับเหมือนกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวอ้อกลับก่อนนะครับตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือนะครับในส่วนของด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีในส่วนของ Facebook Instagram นะครับ Twitter แล้วก็ YouTube เราสามารถจะใช้งานได้เลยถ้าเป็นในส่วนของ YouTube นะครับก็เป็น YouTube ของบริษัท Opulence นะครับเราสามารถที่จะส่งวิดีโอนะครับให้กับลูกค้าหรือข้อมูลให้กับคนที่สนใจทำธุรกิจกับเราได้เลยนะครับนี่คือในส่วนของ YouTube นะครับและ <coughs> ในส่วนของ Instagram นะครับผมนะครับ ในส่วนของ Instagram ก็สามารถกดเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะดูทั้งรูปภาพร้านค้าต่างๆนะครับสามารถเอาไปใช้งานได้หมดเลยครับในส่วนของ Instagram นะครับได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม โอเคนะแล้วก็สินค้าก็เหมือนกันนะครับเราสามารถที่กดเข้ามาดูได้นะครับให้เขาดูสินค้าอะไรได้ที่ออเทสนี้จะเป็นในส่วนของราคาของ วี พี Shopper นะครับสามารถที่เข้ามาดูได้เหมือนกัน เนาะ โอเค นะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะให้เรากด ดูการช้อปปิ้งก็เหมือนกันนะครับสามารถที่จะกดเข้ามาดูได้เหมือนกัน เนาะแล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ online shop นะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยครับผม นะครับอันนี้อ่า cancel นะครับยังไม่ได้สมัครนะครับผม นะครับนี่คือในเรื่องของ โอเคนะครับ ข้อมูลของบริษัทก็มีนะครับ สินค้าก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เนาะนี่คือในส่วนของหน้าจอนะครับของ Opulence นะครับในเว็บไซต์แล้วก็ในมือถือนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเอาออกก่อนเนาะ โอเคนะครับงั้นคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตแนะนำในเรื่องของการเข้าเข้าเว็บไซต์แล้วก็เข้าแอปพลิเคชันนะครับของบริษัท Opulence นะครับผม ถ้าตรงไหนที่เราต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่อคนที่ส่งลิงก์นี้ให้ได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะครับอภัทรพรครับผม